ขอให้พี่น้องไทยทั้งหลายที่ได้รับผลกระทบ ความเดือดร้อนทุกข์ยากแสนเข็ญจากการไม่ได้มีการใช้อำนาจบริหารและนิติบัญญัติให้เป็นจริงตามรัฐธรรมนูญดังนี้
ครับ
เอาละเรื่องการสร้างประชาธิปไตย
ก็ถือว่ารัฐธรรมนูญให้ให้สิทธิ์ให้กรอบให้วิธีการไว้หมดแล้วแต่ว่าคนที่มาเป็นนักการเมืองเบี้ยวไม่ปฏิบัติ
ถูก
ก็ถือว่าเมื่อไม่ปฏิบัติประชาชนก็ต้องได้รับความเดือดร้อนแน่ๆ
ตอนนี้
ครับ
ขณะที่เราเรียกร้องตรงนี้ฝ่ายที่ เป็นสมาชิกรัฐสภาก็จะเคลื่อนไหวพรรคการเมืองจะเคลื่อนไหวแก้รัฐธรรมนูญไง
ครับ ครับครับ
ฝ่ายพี่น้องประชาชนบางกลุ่มซึ่งอยู่ในภาคประชาชนก็จะเตรียมที่จะต่อต้านอ่า
ต่อต้านครับการแก้
เราเราเห็นว่าไม่ได้มีใครมากลุ่มไหนมาเรียกร้องตรงนี้เลยเราจึงขอเรียกร้องเป็นเป็นเป็นจุดที่ยังไม่มีการเรียกร้อง
ครับในส่วน เพื่อช่วยเติมเต็มให้ให้ข้อมูลมันมันครบถ้วน
ใช่
ครับ
เดี๋ยวเราเราจึงกลับมาการสร้างประชาธิปไตยที่เป็นจริงไม่ใช่ว่า เราต้องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อสร้างเพื่อเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
เสร็จแล้วแล้วก็ไม่
เราเราว่าไม่ใช่อ่ะ
พอแก้เสร็จก็ไม่ปฏิบัติเหมือนเดิม
เออมันก็ไม่ปฏิบัติให้เป็นจริงได้ไงอ่ะ
ก็ไม่ได้อยู่ดีก็เบี้ยวเหมือนเดิม
ตกลงยังเข้าใจเหมือนเหมือนเข้าใจว่านักการเมืองพูดแล้วจะเป็นจริงอันนี้ก็เข้าใจว่าเมื่อมีการเขียนรัฐธรรมนูญแล้วจะเป็นประชาธิปไตยแท้จริงแล้วว่าไม่ใช่อ่ะเพราะว่าแปดสิบปีแล้วเคยคิดอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
เราว่ามันต้องสร้างให้เป็นจริงไง
ครับเพราะฉะนั้นโดยโดยตัวหนังสือก็ต้องมามาถึงสาระตัวนี้ครับครับครับ
ก็เลยเนี่ย เรื่องวิษณุก็เลยต้องคิดนะฮะ นะฮะเอานะฮะ
ครับ
อันนี้ผมก็มาที่สองที่สำคัญนะการสร้างประชาธิปไตยให้เป็นจริงตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ ขอให้พี่น้องไทยทั้งหลายที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนทุกข์ยากแสนเข็ญจากการไม่ได้ใช้อำนาจนิติบัญญัติบริหารเป็นจริงตามรัฐธรรมนูญนี้ ถ้า มิได้ใช้อำนาจนิติบัญญัติบริหารเป็นจริงตามรัฐธรรมนูญและประชาชนเกิดความสงบเรียบร้อยแสดงว่ารัฐธรรมนูญเขียนเพี้ยน
ครับเขียนผิดนะครับ
แต่นี่รัฐธรรมนูญน่าจะเขียนถูกเพราะมันได้รับความเดือดร้อนทุกข์ยากแสนเข็ญในประชาชนไง
ครับ เพราะแต่ละท่านก็จะเข้าใจได้เองว่าทุกข์ร้อนอะไรบ้าง
ถูกไหมเออนะ
ครับค่าครองชีพบ้างค่าความเป็นอยู่บ้าง
เอาละ ผม ดังนี้นะครับ
ครับ
สองจุดหนึ่ง อันนี้อยู่ในข้อสองกลุ่มเกษตรกรไร้ที่ทำกิน
ครับ
เขียนเป็นหลักๆย่อๆเพื่อให้เขาถึงรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้เลย
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบห้าวงเล็บสองบัญญัติว่า รัฐต้องดำเนินการตามแนวนโยบายด้านที่ดิน
ครับ
โดยกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและดำเนินการให้เกษตรกรมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิในที่ดินเพื่อประกอบเกษตรกรรมอย่างทั่วถึง
ครับ
เขียนไว้อย่างนี้เลยนะ
ครับ
เราก็ต่อแต่ปรากฏความจริงว่า นี่คือความจริง
ครับ
ที่แนวร่วมค้นพบมา
ครับ
ปัจจุบันยังมีเกษตรกรไร่ที่ทำกินอย่างมากมายและเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ เขามีที่อยู่แล้วก็ไปไล่ที่เขาออกประกาศเขตป่าสงวนทับที่ชาวบ้าน
ยุ่งไปหมด
ครับ
ฉะนั้น
แล้วก็ไม่ได้หยิบขึ้นมาเป็นปัญหาใหญ่ครับ
ฉะนั้นในสายตาเรารัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสอง
ครับ
ไอ้แปดสิบห้าวงเล็บสองไม่เป็นจริง
ครับ
รัฐต้องดำเนินการรัฐที่นี้ก็คือรัฐสภารัฐบาลอาจจะจริงๆก็ถือกลไกอิสระด้วยที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
รวมทั้งวิสาหกิจในรัฐด้วย รวมพลังกันแล้วไม่ได้ทำให้เกิด เกษตรกรมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิในที่ดินเพื่อ ประกอบเกษตรเกษตรกรรมอย่างทั่วถึงตรงข้ามไร่ที่ทำกินด้วยซ้ำไป
ครับ ครับเพราะพี่น้องกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะมาลงรายชื่อแล้วก็ลงทะเบียนไว้ได้ครับ
นะนี่นะนะ หนึ่งในกลุ่มที่หนึ่ง
ครับครับ
กลุ่มที่สองกลุ่มหนี้สินเกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรที่สนองตอบและร่วมมือกับรัฐบาลที่ผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ปรากฏผลว่าเป็นนโยบายที่ล้มเหลวสร้างภาระหนี้สินไว้กับเกษตรกรทั้งหลายเป็นจำนวนหนี้สินมากขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ไม่กี่หมื่นในสมัยรัฐบาลในชวนประกาศพักชำระหนี้มาจนถึงรัฐบาลทักษิณมาจนถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์หนี้ขึ้นตลอด
ครับ ครับ ครับจนขายที่ขายไร่ขายนาขายหมด
ถูกไหม
ครับแล้วก็มามาขอความหวังว่าให้ให้ลดหนี้ให้ซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ต้องมาขอ
ก็ไปเป็น ไอ้นี่ไอ้นี่
เป็นสิทธิ์ที่ประชาชนต้องได้รับโดยรัฐ
ไอ้นี่คือกลุ่มเกษตรกรได้รับผลกระทบมา
ครับ
กำลังจะเอากลุ่มเกษตรกรอธิบายให้กองทัพทราบว่าการสนองตอบนโยบายการรับคำสั่งนโยบายเกษตรกรเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นหนี้มากมายกองทัพจะเป็นยังไงบ้างก็ไปคิดเอา
ครับ จะช่วยอย่างไรอ่าครับ
ถูกไหม
ครับ
สองจุดสาม กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากมลภาวะ รัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด บัญญัติถึงสิทธิบุคคลที่จะมีส่วนร่วมกับรัฐและชุมชนในการคุ้มครองส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่จะไม่ก่ออันตรายต่อสุขภาพอนามัยสวัสดิภาพหรือคุณภาพชีวิต
ครับ
การดำเนินการโครงการหรือกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรง ทั้งด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสุขภาพจะกระทำไม่ได้เว้นแต่จะได้ศึกษาประเมินผลกระทบ คุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพประชาชนในชุมชน
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละก็คือโรงงานทั้งหลายเขตประกอบการอุตสาหกรรมทั้งหลายโครงการต่างๆนาที่รัฐบาลพยายามจะอะไรต่ออะไรเนี่ย
พยายามจะ make จี ดี พี ขึ้นมารายได้ของประเทศขึ้นมาเพื่อจะกู้ครับ
รัฐธรรมนูญเขียนไว้นะว่าไม่ได้แยกเฉพาะโครงการรัฐบาลหมายถึงโครงการของเอกชนด้วยแล้วล่าสุดโรงงานนรกที่ระยองที่จะฟอกถ่านหินทิ้งมลพิษลมควันพิษให้คนระยองจังหวัดใกล้เคียงเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ขณะที่ประชาชนครับ
ปรากฏว่า ไม่มีการปฏิบัติตามมาตรา หกสิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญแม้แต่การศึกษาผลกระทบ ด้านสิ่งแวดล้อมสุขภาพก็ไม่ได้ทำ
ครับ
แล้วยังกระทบต่อการแทรกแซงกิจการภายในของนักการทูตจีนจากการพูดระบุของอดีตอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเกษียณอายุไปแล้ว ในการที่ถูกนักการทูตจีนมาขู่เข็น
สองครั้ง
อย่างรุนแรงเพื่อให้ให้ออกใบอนุญาตให้
อ้างว่าเป็นการส่งเสริมการลงทุนโดยรัฐ
แล้วตอนหลังก็ปรากฏว่ายังไม่อนุญาตเมื่อไม่ออกอนุญาตแล้ววันนี้โรงงานสร้างเสร็จได้ยังไงติดตั้งเครื่องได้ยังไงเนี่ย นี่เนี่ยนี่เลยเนี่ยผู้ได้รับผลกระทบ
พี่น้องประชาชนก็มาร่วมลงชื่อได้
ตกลง ตกลงเดี๋ยวก่อนตรงนี้ก็ไม่เป็นจริงนะ
ใช่ครับ
อ้าว กลุ่มที่สี่กลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่จบการศึกษาและเป็นคู่สัญญากู้ยืมเงินเพื่อการศึกษากับรัฐบาล รัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บเจ็ด บัญญัติว่ารัฐต้องดำเนินการตามแนวนโยบายด้านเศรษฐกิจโดยส่งเสริมให้ประชาชนวัยทำงานมีงานทำแต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ายังมีจำนวนคนตกงานอยู่และเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งอันนี้เป็นความรับผิดชอบของรัฐที่ต้องไปดู
ก็ไปหลอกเขามาเซ็นสัญญากู้เงินเรียนน่ะแล้วจบการศึกษามาแล้วไม่มีงานทำ
อัตราการว่างงานครับ ไปไล่ฟ้องเขาอีก
ไล่ฟ้องเขาอีกกันนี่
ครับ
นี่คือกลุ่มนี้นะ
ครับกลุ่มนักศึกษาที่เรียนโดยกู้เงินรัฐบาล
แล้วกลุ่มนี้เนี่ยผมอยู่ในใจตั้งแต่ผมเป็นรัฐมนตรีแล้วมันออกในสมัยในบรรหารเป็นนายกผมเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วตอนนั้นออกเนี่ยคน คนที่ชื่อเนวินรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง
ครับ ครับ
ผลักดันออกโครงการเรียกถือเป็นความสำเร็จของพรรคเขาผมบอกมันจะสำเร็จได้ยังไงวะ
ไปสร้างหนี้ให้นักศึกษา
คุณเป็นผู้ใหญ่ ออกสร้างลูกหลานขึ้นมาไม่มีปัญญาให้ลูกหลานเรียนไม่มีปัญญาส่งลูกหลานเรียนต้องให้ลูกหลานเป็นหนี้เองในการส่งเรียนแล้วคุณไปสร้างมาทำไมผมคิดอย่างนี้เลย
ครับ ครับ นี่คือความรับผิดชอบที่ครับ
อันนี้อันที่หนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
เขาคุณสร้างลูกหลานขึ้นมาคุณก็ต้องมีความพร้อมที่จะลูกหลานเรียนหนังสือภายใต้ความรับผิดชอบคุณเพราะคุณเป็นคนสร้างเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ไอ้นี่มันผลักภาระให้เด็กเป็นหนี้เลยผลักภาระเป็นหนี้ไม่พอไม่มีงานทำให้เขาด้วยเสร็จแล้วไปไล่ฟ้องเขาด้วย
ทุก ครับ
ตกลงนี่พอๆกับแนวนโยบายด้านหนี้สินเกษตรกรเลยนะกลุ่มนี้
ใช่ครับ
ตกลงวันนี้หนี้สินนักศึกษาก็ไปเมื่อถูกโกงก็ไปขายตัว
ครับ
ขายตัวนะวันนี้
ครับจะปฏิเสธได้ยังไงว่าในเมื่อนักศึกษาเหล่านี้ก็คือก็คือลูกหลานไทย
แล้วก็ไปสร้างหนี้สินนักศึกษาเป็นหนี้กู้ยืมเรียนนักศึกษานักการเมืองก็พาไปนอน
ครับ
อ้างว่าช่วยนักศึกษา
ให้ทุนการศึกษา
เออบ้าไหม
ครับ
นักการเมืองในสภาเนี่ย
เร็วซ้ำต่ำช้า เอาลูกหลานตัวเองซึ่งเป็นลูกหลานไทยไปบำรุงบำเรอตัวเอง
บางคนเป็นถึงประธานกรรมาธิการอ่ะ
ครับ
เอานักศึกษาหิ้วนักศึกษาไปนอนแล้วอ้างว่าเป็นบุญคุณต่อนักศึกษาจะเขาจะได้มีทุนเพื่อการศึกษาเอาแล้วคุณไปนอนกับเขาได้ไงถ้าคุณจะคุณนักศึกษาคุณให้เขาฟรีดิ
ก็ให้ไปเลย
เออ อันนี้เขาเรียกว่าไปซื้อ
บริการ
ตัวเออบริการทางการเพศอ่ะ
ครับ
ถ้าอธิบายแต่ละเรื่องนี้ยาวเลยนะ
ครับเพราะฉะนั้นแต่ละท่านที่เป็นนักศึกษาที่ไปกู้ยืมเงินแล้วก็ต้องมาเรียนก็สามารถลงชื่อได้
ถูกไหม
อีกกลุ่มหนึ่งครับ
ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมเพราะว่าเมื่อจบมาคือวัยทำงานมีงานทำไม่มีตกงานขายตัว
ใช่ครับ ครับ ครับ รับครับ
แล้วทำไม่รู้ไม่ชี้แล้วไอ้คนที่ไปซื้อตัวเขามานอนก็คือไอ้พวกนักการเมืองตัวดีเนี่ยแหละไม่ใช่ใคร
ครับ ซึ่งจริงๆคือตัวไม่ดี
ตัวไม่ดี
ครับใช่ครับ
เอาข้อ สองจุดห้า กลุ่มผู้ค้าปลีกรายย่อยและขนาดกลางรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับกลุ่มที่ห้า
แปดสิบสี่ วงเล็บห้า บัญญัติว่ารัฐต้องกำกับให้การประกอบกิจการมีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม
ครับ
นี่ไอ้คำว่าเป็นธรรมมี ป้องกันการผูกขาดตัดตอนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมรวมทั้งตามมาตามมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บ สิบสาม รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนองค์กรภาคเอกชนทางเศรษฐกิจทั้งในระดับชาติและท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็ง
ครับ
นะแล้วผมถามจริงวันนี้โชห่วยที่อยู่ในต่างจังหวัดถึงอำเภอตำบลเนี่ยเข้มแข็งหรือในเมื่อคุณพลอยแมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นลุยแหลกเลย
ครับ ลองไปตรวจสอบดูเถอะจะรู้เลยว่าชาวบ้านวันนี้เดือดร้อนขนาดไหนที่เป็นร้านค้าย่อยร้านโชห่วยครับ
ถูกไหม ถูกไหมถูกไหม
แล้วคนที่ไปกำหนดนโยบายก็คือคนจากบริษัทเจ้าสัว
ฮะ
ไปเป็นนักการเมืองรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้
ถูกไหม
ครับ
อ่า
ครับ
นอกนั้นมาตราสี่สิบสามบัญญัติว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการประกอบกิจการหรือประกอบอาชีพและการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมทุกอย่างที่เสรีมีเป็นธรรมต่อหมดในรัฐธรรมนูญแต่พอไปถึงกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องมีแต่บอกว่าต้องต้องให้ต่างชาติทำเพราะเป็นการแข่งขันเสรีเอาแล้วเป็นธรรมอยู่ไหนมันไม่พูดเว้ย
ครับ ครับ เสรี ไม่ตอบครับ
ตกลงไอ้เป็นธรรมเนี่ย ที่ไม่พูดเรื่องเป็นธรรมเนี่ยรับไปเท่าไหร่
ครับ
ค่าใบอนุญาต
นี่แหละคือคำคำคำตอบที่อยู่ใต้พรมแล้วก็เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆครับ
และไอ้คำว่าเป็นธรรมหายไปไหนก็คือทุจริตโกงกินคอร์รัปชันไม่ใช่
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ฉะนั้น ที่เขียนไว้แปดสิบสี่วงเล็บห้า แปดสิบสี่ สิบสามมาตราสิบสามไม่เป็นจริง
ครับ
วันนี้อ่าวันนี้ อ่าสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นอะไรครับพอตรงนี้ปรากฏ อ่าก็เลยปรากฏความจริงว่ากลุ่มทุนต่างชาติและรายใหญ่ได้ครองสัดส่วนการตลาดในการค้า
ครับ
สินค้าอุปโภคบริโภคมากกว่าครึ่งของทั้งหมดไปแล้วเป็นยังไง
มันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องที่ว่าเมื่อโชห่วยขายของแล้วไม่ได้บางส่วนก็เลยไปขายยาบ้าบ้าง
อ่า อ่า
ไปขายของผิดกฎหมายบ้างแล้วตำรวจก็ไปตามจับเขา
อ่าเห็นไหม
แต่ไม่ยอมจัดการกับร้านค้าใหญ่ที่ไปเอารายได้เข้าไปหมด
ไม่มี ไม่มี
ครับ นั้นคนกลุ่มนี้ก็กลายเป็นกลุ่มที่
ขณะที่เราจัดทัวร์ไปลาวไปหลวงพระบางรู้ไหม
ถูก ครับ
ลาวนี่เขาคุ้มครองโชห่วยเขา
อย่างแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับกฎหมายรุนแรงมากครับ
แข็งแรง ได้ไหม การที่ให้ต่างชาติทำอะไรมีเงื่อนไขแต่ของประเทศไทยวันนี้โอ้โหเปิดเป็นว่าเล่นเลยโชห่วยปิดเป็นว่าเล่นเลยวันนี้
ครับ
โชห่วยหมายถึงว่าร้านค้าในตึกแถวร้านค้าในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอปิดเป็นว่าเล่นไอ้พวกไอ้ห้างสรรพสินค้าเปิดเป็นว่าเล่น
ครับ ครับ
ตกลงแทนที่เศรษฐกิจจะสะพัดจากการซื้อขายของบุคคลต่อบุคคลทั้งรายย่อยรายกลางกลายเป็นประชาชนโหมไปใช้บริการรายใหญ่แล้วก็เอาเงินขนออกไปไปนอกประเทศแล้วประเทศมันจะอยู่ได้ไง
นอกประเทศครับครับ
ระยะยาว
เพราะฉะนั้นตรงนี้
ท่ามกลางที่ สร้างเงื่อนไขเหล่านี้นักการเมืองก็กินจากใบอนุญาต
ครับ
โดยต่างชาติจ่าย แล้ววันนี้ไอ้พวกต่างชาติก็เริ่มโฆษณาแหมโครงการเพื่อสังคมไทยเพื่ออะไรโอ้โห
เชฟรอนเพื่อสังคมไทย
พูดพี่เป็นที่รู้จักในสังคมไทยก็ไปเปิดป้ายโก้
ครับ ครับ
จริงทุกมันบอกถึงสติปัญญาเลยพูดจริงๆนะ
โครงการปลูกป่าโครงการห้องสมุดสร้างอิมเมจหลอกประชาชนไปครับ
เออ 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 ประชาชนคนไทยก็เมื่อปิดไปก็ต้องไปโหมใช้บริการเนี่ยหมู่บ้านกีฬาเนี่ยโลตัสเพิ่งเปิดนะ
ครับ
แท็กซี่บอกผมเมื่อวานโอ้โหเข้าใจสร้างตรงนี้ทำไมเหรอดักง่ายคนไปเดอะมอลล์
ครับ
บางกะปิอ่ามาตรงนี้โอ้โหพอเปิดวันแรกรถจอดเต็มเลย
ครับ
ตกลงร้านค้าในหมู่บ้านกีฬาก็ต้องปิดไปอีกเยอะ
ครับ งั้นตรงนี้
แล้วตกลงคุณว่าจะเกิดการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมมาจากไหน
ครับเพราะฉะนั้นเสรีจริงแต่ไม่เป็นธรรมเลยเพราะปลาใหญ่กินปลาเล็กตลอดเวลา
ไม่เป็นธรรม ถูกไหม
ครับ
สองจุดหก กลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนจากราคาพลังงานนี่ขึ้นกันหลายกลุ่มเลยนะ
ชัดเจนมากเลย
กลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนจากราคาพลังงานรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสี่วงเล็บห้าย้อนมาโชว์หวยอีก
ครับ
บัญญัติว่ารัฐต้องดำเนินประกอบกิจการให้มีการแข่งขันเสรีและเป็นธรรมป้องกันการผูกขาดตัดตอนไม่ว่าทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่อันนี้เพิ่มครับว่าและคุ้มครองผู้บริโภค
ด้วย
กรณีราคาพลังงานรัฐคุ้มครองผู้บริโภคตรงไหนตอบมาสิ
ตั้งกองทุนน้ำมันขึ้นมา เพื่อคุมราคา
แล้วเป็นไง แล้วเป็นไง
สุดท้ายก็คือแพงกว่ามาเลเซีย
เออแล้วเป็นไง
แล้วคุ้มครองตัว
เอาถูกผมพูดถูกไหมล่ะ
ก็นะใช่ครับ
มิตินี้เราเน้นการคุ้มครองผู้บริโภค
แล้ว แล้วแล้วที่สำคัญพอข้อมูลประชาชนถามไปเอาเด็กมาตอบ
เออ
ประหยัดประหยัดกันหน่อยไม่งั้นไปอยู่ดวงจันทร์อะไรอย่างนี้
เออเออถาม
เอาเด็กมาตอบแทน
ถามถามกอไก่ตอบขอไข่
ขอไข่ครับใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าธุรกิจพลังงานโดยนโยบายของรัฐบาลสร้างความสับสนและฉ้อฉลประชาชนต้องจ่ายค่าพลังงานบางอย่างสูงเกินไปอย่างไม่เป็นธรรมอ่าระวังไง
ครับ แพงกว่าสิงคโปร์แพงกว่ามาเลเซีย ราคาอ้างอิงสิงคโปร์แต่ไทยแพงกว่า มาเลเซียบ่อน้ำมันบ่อเดียวกันไทยแพงกว่า
ถูกต้อง
อ่าครับ
อ้าว กลุ่มที่เจ็ด สองจุดเจ็ด กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการใช้อำนาจอย่างฉ้อฉลทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงทุกรูปแบบ เพื่อให้มีการปรับแนวทางและกระบวนการของทุกกลไกของรัฐ เพื่อหยุดปัญหานี้ให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยเร็ว
ครับ
ที่ต้องใช้ทุกกลไกของรัฐเพราะว่ามันถึงกระบวนการยุติธรรมด้วย
ครับ
ใครทุจริตคอร์รัปชันวันนี้ตำรวจไม่จับอ่ะ
ครับ
ไปถึงอัยการก็ไม่ส่งฟ้อง
ครับยังมีหน้าออกช่องสิบเอ็ดด้วย
ถูกไหม
ออกไหม
แล้วก็ในทุกกระทรวงทบวงกรมก็โกงกินกันว่าเล่นจนถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่เทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลอบตโอ้ย
ทุจริตกันหนักหนาสากัน
แม้แต่ ในกลไกของ เกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันปปชก็ถูกกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่รับเงินจากการดองเรื่อง
ครับ ครับ
นี่
ถ้าจะดองนานจนหมดอายุความใช้เงินเท่าไหร่
เออ
ถ้าตัดสินแบบไม่ผิดเท่าไหร่
ถูกไหม
ครับ
อ่านะก็เลยก็ต้องใช้ว่าทุกกระบวนกระบวนการทุกกลไกของรัฐใช่ไหมเพื่อหยุดปัญหานี้ให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยเร็วเริ่มต้นจากการยึดทรัพย์นักการเมืองที่ฉ้อฉลและครอบครัวยึด
ใช่ครับ ครับ ต้องถือว่านี่เป็นภารกิจใหญ่ของประเทศ